สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอนนางสาวกันสุดาเทศภูมิหรือครูผักบุ้งเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นบทที่ 3 กันแล้วนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนในเรื่องการวัดความยาว ว่าแต่นักเรียนรู้จักไหมคะว่าการวัดความยาวคืออะไร ถ้านักเรียนยังไม่รู้จัก วันนี้ครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนได้รับชมกัน งั้นไปชมกันเลยค่ะ
ความยาว
1
1
2
2 3
3 อ้าว
อ้าว
ทำไมไม่เท่ากันล่ะ
เราบอกให้เอาไม้ยาว5 คืบมานี่นะ ผมก็เอามาตามที่บอกนะ ดูสิ 1 2 3 4 5นี่ไงเป๊ะเลย5 คืบของผมครับ
1 2 3 4 5นี่ไง ไม้เราก็ยาว5 คืบ ไม้ของมาลีก็ยาว5 คืบนะ แต่คุณพ่อวัดให้ก็เลยเป็น5 คืบของคุณพ่อ
5 คืบของแต่ละคนเนี่ยยาวไม่เท่ากันหรอกเหรอ
น้องๆครับ เครื่องมือวัดความยาวอย่าง นิ้วมือ ศอก ดินสอ หรือคลิปหนีบกระดาษ เป็นเครื่องมือวัดความยาวที่มีหน่วยวัดความยาวไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาได้ อย่างในกรณีที่เกิดขึ้นกับอารี มีนา และมาลี อย่างที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่
แล้วจะใช้อะไรวัดดีล่ะ
แล้วจะใช้อะไรวัดดีล่ะ
ไม้บรรทัด สายวัด ไม้เมตร และตลับเมตร มีหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานคือ เซนติเมตรครับ เขียนด้วยตัวย่อ ซม. จุด และหากต้องวัดสิ่งของที่มีความยาวมากๆ น้องๆต้องใช้ไม้เมตรวัด ซึ่งมีหน่วยมาตรฐานเป็นเมตร หรือใช้อักษรย่อม.จุด ตรงปลายไม้เมตร น้องๆจะเห็นว่ามีตัวเลขอยู่2จำนวน นั่นคือ100เซนติเมตรและ1เมตร เป็นการแสดงให้เห็นว่า100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรครับ
ไม้ของผมยาว50 เซนติเมตรครับ
ไม้ของเรายาว40 เซนติเมตร ไม้บรรทัดของมาลีสั้นกว่าไม้ที่มาลีมี มาลีเลยใช้ไม้เมตร ไม้ของมาลียาว 75 เซนติเมตร เอ๊ ถ้าผมใช้ไม้บรรทัดของมาลีวัดไม้ของผม มันจะยาวเท่าเดิมไหมครับ แล้วถ้าใช้สายวัดวัด จะได้ความยาวเท่าเดิมไหม มาลองกันเถอะ ได้50 เซนติเมตรเท่าเดิมครับ เราใช้สายวัด ไม้ของเราก็ยาว 75 เซนติเมตรเท่าเดิม ไม้ของเราก็ยาวเท่าเดิม 40 เซนติเมตร งั้นเซนติเมตรก็เป็นหน่วยวัดที่ได้มาตรฐานจริงๆด้วย
น้องๆครับ บนไม้บรรทัดจะมีตัวเลขอยู่ จะสังเกตได้ว่าแต่ละช่วงของตัวเลขมีระยะห่างเท่าๆกัน ช่วงละ1เซนติเมตร ในการวัดความยาวนั้น เราจะต้องวางไม้บรรทัดทาบไปตามขอบหรือแนวของสิ่งที่จะวัด
เมื่อเด็กๆชมคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาลี มีนา แล้วก็อาลีเนี่ย เขาบอกว่าในการวัดความยาวเนี่ยมันมีเครื่องมืออะไรบ้าง ข้อที่1นะคะ นักเรียนว่าเครื่องมืออันเนี้ยคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ คือไม้บรรทัดนั่นเอง ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เราเรียกว่าอะไรคะ เครื่องมือนี้ เก่งมากค่ะ เราเรียกว่าตลับเมตร ต่อไปข้อ3ค่ะ ข้อ3ไม้ยาวๆ เราเรียกว่าอะไรคะ ไม้ยาวๆ เก่งมากค่ะ คือไม้เมตร ข้อที่4นะคะ ข้อที่4สายวัดอะไรเอ่ย สายวัดเก่งมากค่ะ แล้วในหน่วยวัดความยาวของเราเนี่ย มีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นมาตรฐานด้วย ในหน่วยวัดความยาวนะคะ ก็จะมีเซนติเมตร ตัวย่อของเขาก็คือซมแล้วก็จุดนะคะ แล้วก็เมตรเนาะ ตัวย่อของเขาก็คือมม้าแล้วก็จุด ใน100เซนติเมตรเนี่ยก็จะเท่ากับ1เมตรนะคะนักเรียน นักเรียนเรามาดูตัวอย่างการวัดความยาวนะคะ ระหว่างลิปสติกกับดินสอ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเราจะเริ่มวัดตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่0ใช่ไหมคะ คุณครูไม่ได้เขียนเลขไว้เนาะ เรามาดูที่ลิปสติกก่อนค่ะ ลิปสติกเนี่ยนักเรียนว่ายาวเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลิปสติกคือยาว5เซนติเมตร แล้วดินสอล่ะ ยาวเท่าไหร่คะ ตั้งแต่ เริ่มจากจุด0นะคะ มาจนถึง10แสดงว่าดินสอยาวกี่เซนติเมตรคะ 10 เซนติเมตร เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างการวัดความสูงกันบ้างค่ะ เราก็จะใช้เป็นไม้เมตรนะคะที่วัดความสูงเนาะ นักเรียนสามารถที่จะดูในแบบฝึกหัดหน้าที่ 150 ได้เลยนะคะ เราจะเรียนไปพร้อมกันเลยเนาะ โจทย์ถามว่าพ่อสูงกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ คุณพ่อจะเริ่มเห็นไหมคุณพ่อจะเท่าไหร่คะ เริ่มจาก0ตรงนี้เลย0เห็นไหม0นะคะ ยาวมาจนถึงอะไรคะลูก170ใช่ป่ะ เห็นไหมความสูงของพ่อสิ้นสุดที่ตรงศีรษะคุณพ่อเนาะคือ170แสดงว่า0ไปจนถึง170แสดงว่าคุณพ่อสูงเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ คุณพ่อสูง170เนาะครูขอลบก่อนเนาะ ลบก่อนลบก่อน ต่อไปนะลูก เรามาดูว่าพี่เนี่ยสูงเท่าไหร่ แต่พี่เนี่ยเขามีโต๊ะใช่ไหมโต๊ะใช่ไหมโต๊ะตรงนี้ลูกเห็นไหม เนี่ยโต๊ะเนี่ย แล้วก็ เขามีโต๊ะต่อมาแต่มันเริ่มที่104มันเริ่มที่40ใช่ไหมคะ ดังนั้นความสูงของเขาเนี่ยมันสิ้นสุดที่160ใช่ไหมตามหนังสือเลยลูก ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าพี่เนี่ยสูงกี่เซนติเมตร เราจะต้องเอา160นะลูกนะ ไปลบกับ40คือจุดเริ่มต้นของเขาใช่ไหมคะ ดังนั้นพี่ก็จะสูง120เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเราไปดูที่น้องกันบ้างนะ น้องเนี่ยเขาเริ่มที่เขาต่อโต๊ะไป2ตัวใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ต้องเริ่มจากเท่าไหร่คะ จุดที่80ใช่ไหมตามหนังสือเลยใช่ไหม แล้วพอเริ่มที่80ตรงนี้ปุ๊บ สิ้นสุดความสูงของน้องเนี่ยคืออะไรคะลูก คือ150ใช่ไหมลูก แต่เขาไม่ได้สูง150นะลูกนะ เราจะต้องนำ150เนี่ยไปลดกับจุดเริ่มต้นคือ80ใช่ไหมคะ ดังนั้น150ลบ1 80เนี่ยเท่ากับ70เซนติเมตร แสดงว่าน้องสูง70เซนติเมตรนะคะ เข้าสู่ช่วงคณิตศาสตร์ชวนคิด วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 152 ให้นักเรียนนะคะ ไม่ต้องวาดภาพนะลูกนะ ลอกโจทย์นะทำแบบครูผักบุ้งเลย ลอกโจทย์ข้อที่ 1 นกกระจอกเทศสูงกี่เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็เขียนตอบนะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะเฉลยให้นักเรียนนะคะ2ข้อแม้ครูใจดีใช่ไหมล่ะ โอเค งั้นเราไปทำข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือ นกกระจอกเทศสูงกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ นักเรียนก็ดูนะคะ ก็เริ่มจาก 0 นะคะ ไปความสูงของเขาคือเท่าไหร่คะลูก 165 ใช่ไหมสิ้นสุดแล้ว แสดงว่านกกระจอกเทศสูงเท่าไหร่คะ 165 เซนติเมตร จะเขียนเป็นซอโซ่มอม้าแล้วก็จุดแบบครูผักบุ้งก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ไก่สูงกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะไก่เนี่ยเขามีขอนไม้เนี่ยความสูงของเขาเนี่ยเริ่มจากเท่าไหร่คะ 70 ใช่ไหมลูก ดังนั้นนะคะ ความสูงของเขาคือเท่าไหร่คะ 130 ใช่ปะแต่มันไม่ใช่สูง 130 นะลูกนะ เราจะต้อง นำ130 นะคะ ไปลบกับ 70 นะคะ จะได้เท่ากับ 60 เซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นไก่สูงกี่เซนติเมตรคะ 60 เซนติเมตร ส่วนข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ ให้นักเรียนดูนะคะที่จุดเริ่มต้นของเขาแล้วก็จุดที่สิ้นสุดเนาะแล้วก็ทำการลบกันนะคะว่าความสูงของเขานี่สูงเท่าไหร่ วันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ